ก็ไปหาเจกรถเจกเพิ่นก็จัดให้รถทั้งทั้งที่เจกเพิ่นบ่เคยไปทอดกฐิน <laughs> แต่ถ้าเฮา จะนำพวกแม่เฮ็ดเลย เฮ็ดแล้วก็พยายามผู้ใดเฮ็ดได้จักกองคือจังเจ้าเฮาลูกขึ้นธรรมะเนี่ยยากที่สุด ยากเลย แต่ขึ้นมาแล้ว เรื่องนี้แหละแม่ออก ถ้าแม่ออกว่าเสียก็ไปเปิด เปิด เปิด Google เบิ่ง ที่แรกว่าสิเว้าเรื่องโภชนะไปไปคือจังเฮาบ่สอนลูกนะแม่ออก ถ้าสอนลูกลูกว่าฟังแม่ออกมีความรู้สึกจังไดเครียดบ่ เครียดแต่ว่าตัวของลูกบ่เครียดดอก แต่เครียดมันสิมีอคติ แม่นบ่ นั่นล่ะมันเป็นเพราะหยัง มันเป็นเพราะกรรม กรรมเป็นหยังเพราะว่าเฮามาฟังพระเทศน์เฮาก็บ่เคยฟัง บ่เคยเอาหลักคำสอนของพระพุทธเจ้าไปใส่จักเที่ย บัดนี้เวลาเขาจะไปสอนลูกบัดนี้เขาสอนบ่ได้ใช่ไหม กรรม นั่นล่ะกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นพวกพ้องกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย บัดนี้เพิ่นให้วิเคราะห์ได้ไหมครับ สมมติว่ากรรมตัวเนี่ยกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกรรมเป็นพวกพ้องกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ เป็นจังใด กรรมเป็นพวกพ้องเห็นปะ เอามานั่งส้มโลมกัน บัดนี้ กรรมเป็นพวกพ้องกรรมเป็นเผ่าพันธุ์กรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ต้องแตะเรียงกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยก่อนแม่จังค่อยสิคิดเว้าแบบชาวโลกเฮา แม่ออกคิดแล้วมึงคิดชาวโลกสมมติว่าลูกตีกันอยู่พุ่น ตีกันอยู่มึงเลยปั๊บ ไอ้ผู้หนึ่งเขามีหลานชายเป็นผู้การโทรไปหาหลานชายโอ้ยมาเอาลูกออกจาก คุกแค่นั้น มาแซนในได้หลานนี่กรรมเป็น กรรมเป็นหยัง กรรมเป็นหยัง เป็นพวกพ้องกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยแล้วไปแล้วอาศัยกันแล้ว เห็นปะ นี่แหละถ้าเขาคิดแบบปัญญา เนี่ย นี่คือเขาเห็ดเอาทำ ถ้าเขาเห็ดเอาทำแหละแม่ออกลองวิเคราะห์แต่ละอันแต่ละอัน พวกเจ้าเขาลูกไปไปกับไปเตี้ยนแล้วก็ไปศึกษาแล้วก็รู้จัก วิเคราะห์ได้ไหมครับ แต่เขาว่าเคยวิเคราะห์ธรรมะของพระพุทธเจ้า เขาไม่แต่ฟัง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 แต่ แต่ถ้าผู้ใดวิเคราะห์เนี่ยมันจะเกิดปัญญามันจะ มีความรู้สึกจังไม่ออกจังไม่ชี้เพิ่น ฟังแล้วมันเกิดศรัทธา ศรัทธาแล้วออกบวชเนี่ย บ่ต้องถึงกับออกบวชออกมาแค่ปาโลบอกว่าเป็นบุญแล้วก็บ่ขาย แล้วบ่ปรารถนาความรวยเลยญาติโยม เราปรารถนาได้สิ่งที่โอ้ยบ่น่าคิดเลยขนาดเทวดาให้ผล ที่เราได้ เดี๋ยวครูบาอาจารย์สิมาบอกให้ฟังดอกว่านายนิรบาลเพิ่นปรารถนาหยัง และเพิ่นได้ในสิ่งที่เพิ่นได้เพิ่นขอในสิ่งซื่อนะแม่ว่า ทาในกองบุญมหาเจตมหากฐินซ้ำใด บางเนื้อแมวป้านนี่ พวกเขายังมีเสียผ่าใส่ ในที่เทศบาลนี่เอาใบไม้มา แม่นปะ นี่แหละแม่ว่า แล้วพวกเจ้าคิดแล้วมึง ว่าผลทานที่เขาเขียดเดี๋ยวมันสิได้หรือบ่ได้ ขนาดในนิรบาตเจ้าของลูกแล้วบอกว่าต้องมีศรัทธาเด้ ต้องเสียมันในศรัทธาเจ้าของจะกองบุญมือเนี่ย ถ้าเขาบ่มีศรัทธาเนี่ยเขาเฮ็ดหยังบ่เกิด บ่เกิดแม่ออกมันจะทานเป็นแสนเป็นล้านก็บ่เกิด บ่เกิด แต่ถ้ามุมีศรัทธาบาทเดียวก็เกิดแม่นบ่ทานแค่มายกมือมาจับผ่าไตน้ำเพิ่นก็เกิด เพราะว่ากองบุญเนี่ยอาจารย์มหาสุริยะบอกเป็นเป็นแบบลักษณะท่านมหาเศรษฐีนะ เพิ่นเปิดผู้ใดอยากมาเพิ่นโฆษณาบอกผู้ใดอยากมาเฮ็ดบุญกฐินโน เพิ่นเป่าประกาศเนี่ยคำพุทธการกับเป่าประกาศเนี่ยจังเศรษฐีเนี่ยเพิ่นเป่าประกาศในนิรบาลเป็นคนรับใช้แล้วก็เลยอยากเฮ็ด นั่นคือผลบุญ แล้วเนี่ยเพิ่นเป่าประกาศตึงๆออกซื้อตึงๆแล้วผู้บ่ว่าจะมาเฮ็ดก็บ่อยากมาเฮ็ดจะปรารถนาโอ้ปรารถนานอนอยู่บ้าน ก้างปลาก็นอนอยู่ซื่อๆได้ไหม คนบุญบ่ถึง บ่ได้เยอะดอกพอซ้ำเป็นคนบาดกลางป่าคือกัน พออยู่จังหวัดเลยก็โดนเติบใช่ไหมครับ ใหญ่กับใหญ่อยู่นี่คือกันกับมหาสุริยะ นะอยู่น้ำกันเรียนหนังสือน้ำกัน ฉะนั้น เลยขาดไปได้ มาตรงนี้หนึ่งมาได้ศรัทธาคือกัน นะมาได้ศรัทธา แต่ว่าแม่ออกยากซ้ำได้ขาดเลียดบุได้แม่ออก ขาดเลียดมากเลยเนี่ย ปกติไปเรียนอยู่ว่างหน่อยวิชาการมันเกิดขึ้นแล้ว เป้าเป้าเรื่องศรัทธาตัวเดียวให้แม่ออก ถ้าแม่ออกพอมีความศรัทธาจะเห็นแต่ก็จะมามาฟังเถอะ ฟังกับว่าเกิดยังได้ตบาปกลับไป เสียงว่าเสีย เสียงว่าเสีย เสียครับ พอทุกสิ่งทุกอย่างที่เขามาเห็ดเนี่ยเขาปรารถนา รับผลบุญที่เขาเห็ดเนี่ยมันได้ไหม มันได้แบบไหนพอผู้พระเห็ดก็คือพระพุทธเจ้า สาวกของพระพุทธเจ้าความปรารถนาสำเร็จได้การที่เกิดขึ้นด้วยศรัทธาถ้าเขาปัดศรัทธาเนี่ยเขาเห็ดได้ตลอด จนแม่ออกมาเห็นปะ ศรัทธาผู้ลางคนบ่ปวดขาก็มี พอตาแล้วมานั่งฟังก็บ่ปวดขาแม่ออกนั่งฟังแต่ถ้าอยากให้มันเกิดปัญญาที่ดีที่สุดก็ถาม ถามแล้วเพิ่นซึ่งสิรู้ พระพุทธเจ้าสอนคนต้องถามคือกัน ถาม ฉะนั้นแม่ออกเขาเฮ็ด อาจารย์ใหญ่เนี่ยเพิ่น ตลอด ฉะนั้นเมื่อเขาเฮ็ดแล้วเขาก็ปรารถนาอาจารย์ใหญ่เพิ่นเฮ็ดบุญ บุญเพิ่นหลายนะแม่ออก ผู้ใดเฮ็ดได้เนาะคือเพิ่นเอาจังหวัดเลยเนาะ บ่เรื่องจังหวัดเลยเนาะตอนนั้นเนาะระดับเลยเนาะระดับประเทศก็ได้ เอาอาจารย์ไง ธรรมดา ฉะนั้นแล้วเพิ่นเฮ็ดได้เพราะเพิ่นมีศรัทธา เพราะว่ามันขึ้นต้นด้วยบุญญาณิปรโลกัสมิงปฏิทาหนติปานินันติ บุญ บุญเท่านั้นได้ญาติโยมที่สิซอยเข้าไปสู่ปรโลกเบื้องหน้า สิเสียบ่เสียแม่บอกเสียบ่ บุญเท่านั้นเนาะ โลกเบื้องหน้าเขาบ่ฮู้จักว่ามันไปอยู่จังได แม่เนาะแม่ น้ำบอกพา แม่หอกมึงดู มึงดูสิเผาแล้วสวดสามคืนแล้ว เห็นบ่ บ่น่าเสียก็เสีย พร้อมเป็นเรื่องจริงแต่พอท่านได้ถึงวางกลับมาคือเก่า กลับมาแล้วมาบอกลูกบอกหลานในเหตุบุญเหตุทาน พวกดูแม่ พวกเจ้าบ้างเด้อ แสดงว่าบุญมันเกิดมีกิ่งหรือบ่มีกิ่งเอาแม่ออกมีกิ่งบ่มีกิ่ง มีกิ่ง แต่ ท้ายที่สุดนี่ก็ขอ จุติในการบรรยายในความศรัทธา นะในท้ายที่สุดนี่ก็ขอให้ญาติโยมเฮาจงพักกันมีแต่ความสุขความเจริญ มีอายุวันะสุขภระ ด้วยอำนาจพระไตรรัตน์เป็นฉัตรกั้นขอให้คณะสัตยาญาติโยมทุกคนทุกท่านจงพิญโยสโมสร จำเริญยิ่งสิ่งปรารถนาสถาพร เกียรติขจรเรียงยศปรากฏไกลคณะสัตยาญาติโยมหวังสิ่งใดที่ตั้งไว้ในดวงจิต จงสำฤทธิ์สำฤทธิ์เพิ่มพูนบุญกุศล แม้ศัตรูหมู่มารผ่านพระจนจงผ่านพ้นดลสุขทุกคนทุกท่าน เทอญ
สาธุ คุกเข่านั่งเทพธิดากับองค์แสดงธรรม พร้อมเพียงกันกราบพุทโธ กราบ